ก่อนเดินทางนะครับจะกัปปิตันก็มา ไหว้เสด็จพ่อรอห้านะครับ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเพชรยินดีนะครับ เจ้าเบสนะครับ กัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก่อนเดินทางนะครับ มาไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ นะครับ กัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ก้องพิภพเพชรยินดีบุญเบิกฟ้าวอวิวัฒนานนท์นะครับสามคนที่จะเดินทางไปประเทศสิงคโปร์นะครับพากัปปิตันไปชิงแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพ จากลามาซานอฟนะครับ
โลนึง วัน
เดี๋ยวเราไปติดตามบนรถตู้กันต่อครับ
ไปนั่งนี่ยังเลยพี่ ไม่เติมยังไง
เอง
ผมใช้รายเดือนอยู่อะ
นะครับเป็นการเดินทางแล้วนะครับอยู่บนรถตู้นะครับกำลังจะเดินทางไป
เองไปซื้อซิมที่นู่นเลยดีกว่า ที่นู่นก็มีที่ซื้อ
สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
วันเขาให้ตลอด
ซื้อซิมประมาณสองร้อยถ้าจำไม่ผิด
มันเป็นกิกหรือว่า
เป็นวันเป็นวัน
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับสนามบินสุวรรณภูมิ
ประตูสามนะ จุดนัดพบจุดนัดพบเบอร์สามเนี่ย
ดูอะไร เบอร์สามเนี่ย แต่พี่ยี่ต้องไปจอด
นี่นะครับกัปปิตันนะครับ เซ็นชื่อให้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะได้ไปนะครับ นี่ก็คือกางเกงสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนะครับ
ถือด้วย ถือถือกางเกงหน่อย
อ่าสีแดงด้วยนะสีแดงด้วยสีแดงเอาสีฟ้าเซ็น อันนี้น้องอันนี้สีเอาสีอันนี้มาอ่า ครับกัปปิตันนะครับ เซ็นชื่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับต้องติดตามนะครับ ก็จะติดตามใน YouTube Nattee Channel นะครับกับการที่จะมาชิง อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจับรางวัลครับผู้โชคดีนะครับกางเกงมวยสองตัวนะครับพร้อมลายเซ็นกัปปิตันนะครับนี่นะครับให้กัปปิตันถือหน่อยให้กัปปิตันถือหน่อย เต๋เต๋ให้กัปปิตันถือหน่อย อ่า นี่นะครับสองตัวนะครับ พร้อมลายเซ็นของกัปปิตันนะครับ อืมครับอันนี้ก็สีแดงถืออย่างละมือเลยก็ได้น้อง นี่ครับ
กล้องนี้หน่อย
ตามนะครับ
หนึ่ง
ของกัปปิตันไฟนี้
ร้อยร้อยร้อยกว่าครับ
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
ไม่ใช่แรงม้านะ
ไม่ใช่
<laughs> ความมั่นใจใช่ไหมตีเป็นไงเรา
ครับ เกินร้อยครับ
เน้นเราเสริมอะไรกัปปิตันมาบ้างไฟนี้
ก็มีหมัด มีเตะขา
มีหมัดมีแต่ขา
ครับ
ส่วนตัวเราคิดว่าผ่านได้ไหม ผ่านได้นะ
เขามี ที่สูงแต่เขามีเส้นกล้า
อืมแต่เขาก็พอมีความเร็วนะ
มีความเร็วใช่เขาเร็ว
การออกหมัดก็ถือว่าใช้ได้
เขาเร็วมาก
พี่จุ๊มองว่าจุดอ่อนของอาวาลาดี้ อยู่ตรงไหน
ท้องครับ
ท้องอ๋อแสดงว่าต้องมีต่อยท้องแน่ไฟนี้
ต้องเดินขยับเบียดให้เขาต่อยท้องต่อยหน้าเตะขา
อืมเอ่อเทรนเนอร์สองคนนี้รู้ไหมว่าไฟนี้เนี่ยแฟนมวยทั้งประเทศเลยคาดหวังแล้วก็รอเชียร์กัปปิตัน รู้ป่ะครับ
โอ้รู้ครับ
รู้นะ กดดันไหมอ่ะพอแฟนมวยคอยสนับสนุนแล้วคอยให้กำลังใจแล้วก็คาดหวังกับแชมป์โลกเส้นนี้ด้วย
ไม่กดดันครับ
ไม่กดดันนะ
ครับ
หรือกดดันไหม
ก็นิดนึงครับ
นิดนึง
ครับ
ตรงไหนอะครับที่ที่รู้สึกกดดัน
ก็เรื่อง อะไร ยังไง เรา ยังไม่ได้ต่อยสามทับหนึ่งของ
อืม อ่าอ่าอ่าเราจะเรายังไม่
ของวันเพิ่งต่อยไฟเดียวก็
เรายังไม่เคยต่อย ยังไม่เคยต่อยแบบเต็มเต็ม
ใช่
อ่าแล้วรอบนี้ห้ายกเลย
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ทีมงานก็ก็ มันไม่ใช่ทีมงานสิหมายถึงตัวเราก็กดดันพอสมควร
ครับแต่พวกเราก็ตั้งเวลาซ้อมเหมือนต่อยจริง
อืมอ่ะสุดท้ายพี่จุในฐานะที่เป็นพี่จุนี่หัวหน้าสตาฟไหมวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นหัวหน้าเทรนเนอร์ในฐานะหัวหน้าเทรนเนอร์ครับบอกอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยครับให้แฟนมวยได้มั่นใจแล้วก็รอเชียร์วันศุกร์ที่จะถึงนะครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี กัมปิตันและ เอฟ ซี ทีมงานเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ ก็เต็มที่ครับ จะเอาแชมป์กลับมาประเทศไทยครับ
ครับตีนิดนึง
ก็ฝาก แฟนแฟนมวยชาวไทยทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ของกัปตันแล้วก็ เอฟ ซี ของเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบสองนี้เราก็จะทำให้เต็มที่ครับเอาแชมป์กลับมาที่ไทยให้ได้ครับ
ครับผมขอให้เอาแชมป์โลกกลับมาให้ได้ครับโชคดีมีชัยครับ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อึดอัดหรือว่ากดดันอะไรไหมครับก่อนเดินทางเลย
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างเรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
ก็กลัวทำไม่ได้แบบที่ตั้งใจไว้ครับ
อืมคือเราก็ตั้งเป้าไว้คาดหวังไว้กลัวจะผิดหวัง
ครับ ใช่
ทีนี้นั้นเราก็มีการเตรียมตัวที่ดีนี่เห็นการฟิตซ้อมแล้วก็การวางแผนการชกต่างๆก็เตรียมตัวไว้ไว้ได้ดีเลย
ครับ
ช่วยได้ไหมช่วยในเรื่องของเอ่อทำให้เรารู้สึกคลายความกดดันได้ไหม
ก็ ก็ช่วยได้ครับ
ช่วยได้เนาะคาดหวังกับแชมป์เส้นนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ตั้งเป้ามาหลายปีแล้วครับตั้งแต่
อืม
สามสี่ ปีแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มเห็นรายการ ONE Championship มาก็
อืมอ๋อตั้งแต่เราเห็นรายการวันที่เราเราตั้งเป้าเลยว่าสักวันหนึ่งเราต้องเป็นแชมป์อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ อยากใช่ครับ อยากกลับ อยากมาชก อยากให้คน ให้คนเห็นในฝีมือของ
อืมทุกวันนี้ฝันเป็นจริงละ
ของเราครับ ครับ
ก้าวต่อไปคือเข็มขัดแชมป์โลก
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับแฟนมวยหลังจากที่ปีนี้เนี่ยไอปีหกสามที่ผ่านมาเป็นปีทองของเราเลยได้รางวัลยอดมวยโซเชียลด้วยอะไรด้วยกระแสแฟนมวยสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมตามเชียร์เราเยอะมากตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ ขอบคุณที่ให้โอกาส ที่เสี่ยโบ๊ทให้โอกาสครับ ได้มาทำหน้าที่ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดครับ
ครับแฟนมวยอยากทราบว่าไฟต์นี้ค่าตัวเท่าไหร่บอกได้ไหมครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ประมาณได้ไหม
ประมาณหลัก
ครั้งล่าสุดชกกับเพชรธนงรับไว้เท่าไหร่
ห้าแสนครับ
ห้าแสนครั้งนี้ต้องไม่ต่ำกว่าห้าแสนแน่นอนเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์โลก
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไร
ครับ
ก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ในเรทปกติเนาะ
ไม่ปกติครับ เป็น
แต่ว่าถ้าเป็นแชมป์โลกไปแล้วไฟต์นี้ชนะไฟต์ต่อไปหนึ่งล้านบาท
ใช่ครับ
ตัวนี้มันมันมันกดดันมากไหมครับ
ก็ไม่กดดันครับ
ไม่กดดันนะ
แต่ถ้าจะกดดันตรงที่ว่าจะรักษาให้มันได้นานที่สุดนี้ครับ
เพราะว่า อืมอืมแต่ว่าช็อตตอนนี้ก็คือเล็งไปที่โฟกัสไฟต์ชิงแชมป์ก่อน
ใช่ครับ
อ่ะได้มาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าถือว่าเป็นเป็นไฟต์สำคัญที่จะต้องพิสูจน์เลย
ครับ
ถ้าเราผ่านได้ไฟต์หน้าหนึ่งล้านบาท
ครับ
โอ้โหตื่นเต้นไหมครับพอรู้ว่าถ้าเกิดเราชนะแล้วไฟต์หน้าจะรับค่าตัวหนึ่งล้านเนี่ย
ก็ตื่นเต้นนะครับ
ตื่นเต้นเนาะก็ใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงเตรียมความพร้อมเตรียมตัวยังไงบ้างครับวันนี้
ก็พอเตรียมพร้อมก็เก็บกระเป๋าของกินของอะไรก็เตรียมมาหมดทุกอย่างแล้วครับ
อืม
โอ้อาหารนี่ขนไปด้วยเลย
กดไปด้วยครับ
ได้มีบนบนที่ไหนบ้างครับ
ก็ไม่มีครับ ก็ ก็มีแค่ไหว้ขอพรธรรมดาครับ
อืม
อืมอ่ะอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยที่รอเชียร์เราในวันศุกร์ที่ยี่สิบสองที่จะถึงนี้ครับ
ก็ช่วยเชียร์ฝากเป็นกำลังใจส่งแรงเชียร์กำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับ จะเอาแชมป์กลับมาบ้านเราให้ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมโชคดีครับน้องโชคดีมีชัยขอให้คว้าแชมป์โลกกลับมาครับกัปตันเพชรยินดี
ขอบคุณครับ
นั่น
ออนมายังออนมาแล้ว
เขาไม่ได้มา
ออนไม่มา พี่สวัสดีครับพี่ผมขอถ่ายรูป
นี่นะครับเสี่ยโบ๊ทนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับมาส่งกัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ ครับ เจ้ากัปปิตันนะครับ คุณเบิกฟ้าววิวัฒนานนท์ ร่วมเดินทางไปด้วยกันครับมีกองพิภพเพชรยินดีอีกหนึ่งคนนะครับ เสี่ยโบ๊ทนะครับกับโดโด้กองเชียร์ระดับประเทศนะครับ มาส่งกัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ ชมไปเรื่อยๆครับ
มึงไปกันสามคนมันไม่มีใครนอกจากสามคนนี้แล้ว พึ่งพาอาศัยกัน เข้าใจป่ะ นะพยายามดูแลกันถามไถ่กันเป็นยังไงน้ำหนักน้ำหนักดูให้ดีอย่าให้มีปัญหา สำคัญเรื่องน้ำหนักเข้าใจป่ะเวลาเช็ค เวลาเข้าไปตรวจน้ำหนักตรวจน้ำตรวจอะไร เข้าไปดูประกบด้วย รอคู่ชกด้วย เพราะคู่ชกมันหยุดไปปีกว่าเราก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักมันจะเป็นยังไงเข้าใจป่ะพยายามอย่าอย่าทิ้งยังไม่ใช่ไปปล่อยให้หน้าที่ของวันเขาบางทีเราต้องช่วยเขาดู ดูน้ำหนักว่ามันมีปัญหามันดึงมันดึงมันอะไรไหมมันอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะน้ำหนักตัวมันมีปัญหาแน่นอนเพราะเนี่ยเราดูน้ำหนักพยายามรอบคอบตรงนี้สำคัญ แล้วเวลาชก สำคัญที่สุดคือเวลาชก ดูเกมตลอด เข้าใจป่ะดูเกมตลอดเป็นยังไงเกมยกหนึ่งยกสองเป็นยังไงยกสามแพ้ชนะยังไง พยายามแก้เกมด้วยตัวเองเข้าใจป่ะถึงพยายามอ่านเกมคือแก้แก้ไขสถานการณ์ กูจะส่งกำลังใจกูได้แค่ส่งกำลังใจไฟนี้นะ เออแต่ว่าทำไมทำไม่ได้ ทำไม่ได้เปลี่ยนชีวิตให้ได้ กลับมารับรองมึง มึงเป็นอีกคนนึงอีกคนนึงเลยยิ่งกว่าตอนนี้ตอนนี้ดังยัง ตอนนี้ดังยัง
ไม่รู้ว่า
ฮะ
ธรรมดา
ธรรมดา แต่ว่าไม่ต้องดังเอาไปประสบความสำเร็จแล้วกัน กลับมาประสบความสำเร็จให้ได้ เอาทุกคำดูถูกที่เขาเคยว่ามึงเคยสบประมาทมึงทำให้สำเร็จ อะไรที่เขาเคยว่าเคยสบประมาทเคยดูถูกมึงเอาไว้ ไฟเนี่ยเป็นไฟที่พิสูจน์ตัวมึงแล้ว เข้าใจป่ะ กลับมาจะเปลี่ยนเป็นคนหนึ่งได้ไหมแล้วกลับมา ทำไม่ได้แล้วกลับมาเราจะได้มาฉลองร่วมๆกันเข้าใจป่ะนะ
ครับ
อย่าทำให้ผิดหวังด้วย
ครับ
ดูแลกันให้ดีนะสามคน
ครับ
มึงไปแล้วไม่ใช่เอาโควิดกลับมานะโควิดไม่ต้องกลับมาเอาแชมป์โลกกลับมาไม่ต้องโควิดกลับมานะ
ครับ
เออโชคดีมีชัยทุกคนมีความสุขขอให้ประสบความสำเร็จทุกคน ไปไปไปโชคดีโชคดีโชคดีนะ โชคดีเลย
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวโอเค
สิงคโปร์แอร์ไลน์เหรอ
นะครับ จะเดินทางไปส่งกัปปิตันนะครับขึ้นเครื่องนะครับ นี่นะครับระหว่างรอเช็คอินนะครับ ไปประเทศสิงคโปร์นะครับ
เค สิบสี่ไป
ไปที่เคาน์เตอร์ เค สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปส่ง น้องให้ถึงทางเข้าเลยนะครับ
เดินเข้าไปแล้วก็ ไปทางนี้ทางนี้
ไป
อะไรไปทำแบบนี้ เหมือนแบบทำ YouTube เลย
นี่นะครับเราไปส่งกัปปิตันนะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ไปเอาแชมป์โลก ONE Championship นะครับกับเจ้าของแชมป์อาราเวอร์ดี้นะครับลามาซานอฟนะครับ เจ้าของแชมป์ชาวรัสเซียนะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปที่เคาน์เตอร์นะครับหมายเลขสิบสี่นะครับเพื่อไปเช็คอินนะครับ เดินทางกันไปสามคนนะครับมีกัปปิตันมี ต้องวิภพแล้วก็บุญเบิกฟ้านะครับ นี่ก็มีโดโด้นะครับกองเชียร์ระดับประเทศนะครับระดับโลกนะครับมาส่งด้วยนะครับ เสี่ยโบ๊ทก็เดินทางกลับไปแล้วนะครับ โชคดีนะน้องบ๊ายบาย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ YouTube Nattee Channel นะครับ มาทำคลิปนำเสนอให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ชมนะครับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเดินทางไปชิงแชมป์โลกนะครับ ONE Championship กับเจ้าของแชมป์ อาราเวอร์ดี้ลามาซานอฟนะครับติดตามครับช่องไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองนะครับ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดสามศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับ เปิดช่องไทยรัฐหมายเลขสามสิบสองครับสำหรับคลิปนี้ YouTube Nattee Channel ขอลาไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ